ดอกกระเจียว9ชั้น ดอกใหญ่อลังการ กลิ่นดอกหอมทน ไม้ดอกไม้ประดับ กล้วยไม้ป่าแท้หายาก ปลูกง่ายเลี้ยงง่าย ชอบแดดหรือร่มรำไรก็ได้ ดอกหอม ดอกทน ดอกใหญ่อลังการ 1 ชุด 6 หัว เพียง 360 บาท ส่งฟรี เก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม ท่านใดสนใจทักแชท add ไลน์หรือโทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ 0959418988 บัวสวรรค์ กระเจียว9ชั้น ไม้ป่าแท้หายาก
อรุณสวัสดิ์ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผม มาชมเลยดอกนะครับผมกล้วยไม้ ดินนะครับ หรือกระเจียว9ชั้นตัวนี้บัวสวรรค์ของเรานะครับผม แล้วแต่พื้นถิ่นเรียก อันนี้เป็นไม้ป่าแท้เลยนะครับผม ดูขนาดดอกเลยใหญ่อลังการกว่าหน้าผมอีก นะครับผม ดอกหอมชื่นใจมากครับผมยามเช้าเลยนะครับผม สำหรับดอกกระเจียวป่าตัวนี้นะครับผมดอกกระเจียว9ชั้นตัวนี้ถิ่นกำเนิดอยู่ที่จังหวัดชัยภูมินะครับผมมีเฉพาะภูแลนคานะครับ เป็นไม้ล้มลุกนะครับผมแต่ถ้าผมคิดว่าถ้าเราปลูกไว้ในกระถางและรดน้ำตลอดนะครับผมเอามาปลูกแล้วนะครับผมปลูกไว้ในกระถางและรดน้ำตลอดเขาออกดอกทั้งปีนะครับผมตรงนี้เลยเป็นไม้ประดับที่สวยงาม ดอกกินได้ด้วยนะครับผมตรงนี้เลยนะครับกระเจียว9ชั้นนะ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับผมมีจัดจำหน่ายมี1ชุด6หัวแบบนี้1หัว2หัว3หัว4หัว5หัวและ6หัวแบบนี้นะครับผม1ชุด6หัวแบบนี้หัวสมบูรณ์แบบนี้เลยนะครับเห็นไหมครับแต่ละเง่าแต่ละอันสมบูรณ์มากดูเลยนะครับผม1ชุด6หัวผมขายเพียง360 บาทรวมส่ง360 บาทรวมส่งเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับผมขยับเข้ามาใกล้ๆหน่อยครับเดี๋ยวไม่ได้ยินเสียงเพราะผมไม่ได้ใช้ไมค์นะครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจดอกไม้แปลกนะครับผมกล้วยไม้ป่าตรงนี้เป็นหัวแบบนี้เลยนะครับผม ทักแชท add ไลน์โทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ 0959418988 0959418988 สำหรับดอกกระเจียว9ชั้นเป็นหัวใหญ่สมบูรณ์แบบนี้เลยนะครับมาดูหัวเลยนะครับผมมาดูหัวเลยนะครับหัวสมบูรณ์ใหญ่อลังการมาก นะครับผม1ชุดเราขาย6หัวเพียง360 บาทรวมส่งถูกมากนะครับผมเพราะมันเป็นไม้ป่าค่อนข้างหายากนะครับผม เก็บมากว่าจะเก็บได้นะครับผมอันนี้บอกตรงๆเลยเนาะเพราะว่ามันหายากครับผม ใครที่สนใจนะ โทรมาเอาไปปลูกตามรั้วรอบขอบชิดที่บ้านปลูกใส่กระถางโชว์ความสวยงาม จัดตกแต่งคาเฟ่นะครับผมจัดสวนนะครับผมประดับบ้านไว้ไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับตัวนี้ และก็เขาเลี้ยงง่ายนะครับผมเอาเหน็บลงดินชนิดไหนก็ได้ แดด 100%ก็ได้ยิ่งออกดอกดี ร่มรำไรก็ได้เช่นกันนะครับผมใครที่สนใจ 1 ชุด 6 หัวนะครับผมขนาดหัวแบบนี้นะครับผม 1 ชุด 6 หัว เพียง 360 บาทรวมส่ง เก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม โทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ 0959418988 ครับ พายุลงครับผม พายุมาพายุเข้าเนาะตอนนี้ฝนตกติดกัน 4 วันติดช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงกล้วยไม้ขายเท่าไหร่ เพราะว่า <coughs> ฝนตกหนักนะครับผมยังไงใครสนใจนะครับผมโทรมาหาเราได้เลยนะ 0959418988 ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมที่ F สินค้าไป ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป ขอบพระคุณทุกท่านที่ทักแชท add ไลน์นะครับผมโทรมาคุยกันเนาะแล้วก็ F สินค้าไป ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์นะครับผมขอบพระคุณทุกคอมเมนต์เป็นกำลังใจ ใครสนใจโทรมานะครับผมโทรมาหาเราได้เลยนะ โทรมาเลย add ไลน์มาเลยโทรมาได้ตลอด สอบถามเรามีกล้วยไม้ป่าทุกชนิดไม้แปลกต่างๆนะครับผมไม้ป่าให้ท่านเอาไปปลูกเอาไปสะสมที่บ้านได้นะครับผมสำหรับคลิปกระเจียว 9 ชั้นนี้ 1 ชุด 6 หัว 360 บาท ผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ นี่นะครับผมกระเจียว9ชั้นปลูกไว้หน้าบ้านนะ ประดับสวยงามนะครับผมดอกคือทนมากนะครับ อันนี้เอาไปปลูกไว้หน้าบ้านแบบนี้เลยคือทน นะครับ สวย อลังการเลย กระเจียว9ชั้นนะครับ สวยมาก สวยมากๆเลย ใครสนใจโทรมาได้นะครับผมที่เบอร์ 0959418988 นะ เป็นกระเจียวป่า 9 ชั้นที่มีเฉพาะจังหวัดชัยภูมินะครับ แบบนี้เลย นี่ครับปลูกไว้หน้าบ้านต้นใหญ่ครับ ต้นใหญ่เลย